What do you think? Hey, วันนี้จะพาไปรู้จักกับหนุ่มอดีตนักขายตรง และนักการตลาดหน้าใหม่ไฟแรง ผู้สืบทอดธุรกิจวงการค้าข้าว ที่คนไทยรู้จักกันดีในชื่อ ข้าวหงษ์ทอง โดยการเพิ่มมูลค่าสินค้า ต่อยอดผลิตภัณฑ์จากข้าว ให้กลายเป็นทั้งเครื่องดื่มและข้าวพร้อมทาน เราไปฟังมุมมองแนวคิดและรู้จักเขาให้มากขึ้นกว่านี้ กับคุณบอลทิศพล มานะธัญญาใน Who I am
สวัสดีนะครับ ก็ชื่อบอลทิศพล มานะธัญญานะครับ ก็ตอนนี้ช่วยธุรกิจของครอบครัวอยู่นะครับ ชื่อ บี เอส ซี เอ็ม Food นะครับ ก็ถ้าจะเรียกเปรียบเสมือนง่ายๆ ก็จะเป็นเหมือนธุรกิจลูกๆ น้องๆ ที่คลอดออกมาจากบริษัท บี เอส ซี เอ็ม Food ซึ่งเป็นกรุ๊ปใหญ่ หรือว่าที่ทำข้าวที่แบรนด์รู้จักกันในข้าวหงษ์ทองครับ ก็ทำอยู่ในตำแหน่งของผู้จัดการฝ่ายขายในประเทศ
And I'll stay awake.
ก่อนมาทำตรงนี้ทำขายตรงทำ แอมเวย์ มาก่อนประมาณประมาณ หกเจ็ด ปีก่อนมาทำตรงนี้ คือจริงๆก็เรียนทำขายตรงตั้งแต่จบแล้วก็ทำมา ทำตอนปีสอง พอจบปุ๊บก็ทำยาวพอระหว่างนั้นก็จะมีเรียนทงเรียนโทด้วยแล้วก็ค่อยเข้ามาทำที่นี่แต่พอทำที่นี่งานมันยุ่งจัดก็ทำขายตรงยังไม่ค่อยไหวก็เบรกๆมันไว้ก่อนก็ตระกูลนี้เลยหลักๆก็คือพวกนี้แหละครับครับ ก็จะมีตัวน้ำนมข้าวนะครับอันที่ขายอยู่เลยก็จะมีน้ำนมข้าวก็จะเป็นตัวเฟสฟิล หอมมะลิกับหอมนิลนะครับแล้วก็ตระกูลข้าวถ้วย นะครับแล้วก็ตัวบนนู้นก็จะเป็นข้าวถาดด้วย นะครับก็หลายคนก็จะเห็นเป็นเฉพาะข้าวหอมบ้างข้าวกล้องบ้างข้าวนิลบ้างแต่จริงๆข้าวเราใส่ข้าวอะไรก็ได้ ตระกูลงอกตระกูลไม่งอกตระกูลสีอะไรมันทำได้เราก็ทำได้หมด นะครับส่วนมากก็จะเป็นทำเป็น custom made ให้ลูกค้าไป ส่วนถาดก็จะอยู่ในเซเว่นก็ลองหาดู
In two thousand ten, Bang Sue Chia Meng Rice Mill established B S C M Foods Company Limited, aiming to enter into a new era of the rice business in the processed rice and healthy foods at the international level.
ข้าวถ้วยเนี่ยครับจริงๆเราออกมาได้ปีกว่าแล้วแต่ก็ไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์อะไรที่จริงจังก็จะมีกลุ่มลูกค้าเล็กๆซึ่งเขาเหมือนแบบ ไม่ได้อยากทานข้าวสีแล้วก็ไม่อยากขี้เกียจหุง ก็ก็เอาข้าวไปอุ่นแล้วก็ กินคนเดียวถ้วยเดียวคนอื่นลูกๆสมมติลูกๆที่บ้านไม่อยากกินก็กินข้าวขาวไปหุงตามปกติ อย่างเงี้ยครับเอ่อส่วนตัวเฟสฟิลก็ขายมาได้ประมาณครึ่งปี นะครับก็ อยู่ตามมินิบิ๊กซีวิงล่ามาร์เก็ตตั้งหัวเสงอะไรพวกนี้ ครับ
From the special grain selection process to innovative process of rice products. As a result of the continuous intensive research and development, B S C M Foods Company Limited is recognized as a world-class specialist in rice industry. With our expertise eyes, we carefully select only the standard grain to create products through the modern processes with strict quality control at every stage into rich,
จุดเด่นของเราที่เราตั้งใจทำขึ้นมาเนี่ยคือเราพื้นฐานของเราเราเราทำข้าวมาก่อน ซึ่งซึ่งซึ่งจะเป็นจุดเด่นของหงทองเลยก็คือเราจะมีแลบวิจัยอะไรที่ ที่ดูเกินความจำเป็น เราข้าวมาต้องวัดความเหนียววัดความนุ่มวัด พี เอช วัดอีลุงตุงนังเต็มไปหมดเลยล่ะดังนั้นเราจะค่อนข้างเป็นเรื่องข้าวว่าทำยังไงให้สัมผัสได้ดีรสชาติได้ดีนะครับแล้วเอาข้อมูลพวกนี้มาต่อยอดเพื่อมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ตัวของเครื่องดื่มน้ำนมข้าวเพราะเรารู้สึกว่าน้ำนมข้าวทั่วไปในตลาดบ้านเราทานยากฟังแล้วยากอ่ะฟังแล้ว มันต้องอะไรเยอะแน่ๆเลยอ่ะถูกไหมครับเราตั้งใจทำให้มัน simple ขึ้นง่ายขึ้น เข้าถึงได้เพราะจริงๆเนี่ยพื้นฐานของการเป็นน้ำข้าวมันมีเรื่องที่ดีมาเยอะสมัยก่อนเราก็ต้องทานน้ำข้าวการเป็นการบำรุงถูกไหมครับเดี๋ยวนี้หม้อหุงข้าวสมัยใหม่หาไม่มีแล้ว เราจะทำจับคอนเซปต์ในที่อะไรที่มันง่ายดื่มง่ายแต่ยังให้ประโยชน์อยู่นะครับอย่างเช่นตัวของสองตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นหอมมะลิหรือหอมนิลเนี่ยเราเอา process เราเอาข้าวไปย่อยเราไม่ได้เอาข้าวไปบดป่นแล้วก็ใส่ไปในเครื่องดื่มแต่เราเอาข้าวไปย่อยมันทำให้ดึงสารอาหารพวกนี้ออกมาได้ พอมันดึงออกมาได้มันก็ได้เกือบเหมือนการทานน้ำข้าวจริงๆนะครับก็อย่างเช่นตัวหอมนิลอย่างเงี้ยก็จะมีพวกสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆวิตามิน อี ออกมากับเขานะครับตัวตัวของข้าวหอมมะลิมันจะมีพวกโปรตีนที่มันอยู่ในข้าวอยู่แล้ววิตามิน บี บางส่วนนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่านมแต่ก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่โอเค นะครับ
You're all mine. And I'll stay away.
คือที่เรา target ไว้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ early family เริ่มมีลูกตัวเล็กๆยังมีปัญหาว่าลูกทานนมไม่ได้บ้างกินนู่นกินนี่กินนั่นไม่ได้ ข้อดีของข้าวก็คือข้าวเป็นอาหารพื้นฐานที่เขาเรียกว่า non allergic food ยังไม่มีใคร กินไม่ได้คือจะมีแพ้เดี๋ยวนี้แต่ก่อนมันจะมีอะไรนะแพ้เนื้อวัวแพ้กุ้งแพ้ปลาหมึกอะไรพวกนี้ถูกไหมตอนนี้มีใหม่แล้วเพิ่มเริ่มเริ่มไปแพ้แลคโตสแพ้แป้งชนิดบางชนิดอะแป้งขนมปังอะไรพวกนี้ทานไม่ได้เพราะนั้นขนมกรุบกับอะไรพวกนี้เด็กสมัยใหม่จะกินไม่ได้สักพักหนึ่งต้องรอแบบ สองขวบสามขวบบางทีสี่ห้าขวบถึงจะเริ่มกินได้แต่ข้าวเนี่ยไม่มีของพวกนี้กินได้เลย จะไม่มีปัญหา เนี่ยครับมันมีประเด็นที่เราต้องมายุ่งและควบคุมเยอะอย่างเช่นพวกนี้เราผลิตเองพอเราผลิตเองก็ต้องช่วยกันควบคุม loss Let's say พูดง่ายๆ ถ้าอันนี้อันนี้ขายอยู่ในมินิบิ๊กซีขวด ยี่สิบ ถ้าพูดง่ายๆผมได้ สอง บาทเนาะ ผมได้ สอง บาทมูลค่า ยี่สิบ บาทเนี่ย ถ้าเขาทำเสียไปขวดหนึ่งเนี่ย ผมต้องขายประมาณครึ่งขวดถึงจะได้ขวดหนึ่งคืน แต่ในการทำการผลิตพวกนี้มัน loss สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ได้สบายๆ อย่างเช่นผลิตออกมาหมื่นขวด ถูกไหมครับ มันก็เสียไปแล้ว สองถึงสามร้อย ขวด พอเสียลงไป สองถึงสามร้อย ขวด กำไรที่เหลืออยู่จำนวน หนึ่งพัน ขวดเนี่ยคือ แปดร้อย กว่าขวดเนี่ย มันก็ต้องถูกทอนกันไปอ่ะ กำไรจริงๆเหลือแค่ประมาณ ห้าร้อย ขวดที่เหลือคือทิ้งไปเลย แต่ก็ต้องทำออกมา เพราะว่าถ้าไม่ทำออกมาก็ไม่มีถึง ห้าร้อย ขวด อะไรพวกนี้นะครับ ก็เอ่อเท่านั้นไม่พอเราก็ต้องไม่ยุ่งกับช่องทางการจัดจำหน่ายสื่อต่างๆที่เราต้องโฆษณา ก็เงินทั้งนั้น
There you go.